สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตานะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับอาจารย์ณรีในการทำคลิปดวงการงานการเงินความรักประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับชาวธนูนะคะ สำหรับตรงนี้จะเป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อาจารย์จะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ใครอยากจะดูเป็นดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้ค่ะ ณรีลดา หกสิบห้า รายละเอียดค่าครูอยู่ภายใต้ชื่อคลิปนะคะ ส่วน วันที่ในการแบ่งราศีแบ่งตามหลักของโหราศาสตร์ไทยค่ะ คลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปเช่นกันนะคะ โอเคเลยนะ พลังงานของชาวธนูเดี๋ยวขออีกสองใบนะคะ อ่า โอเคนะคะ พลังงานของชาวธนูมีอะไรกันบ้างนะคะ ใบแรกคุณได้ Spiritual Blessing โอ้โห ธนู เดี๋ยวขอดูซิว่าได้อะไรบ้างนะ Potential Surrender อืม หรือว่ามันมีเรื่องราวของปัญหาอุปสรรคอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ชาวธนู คุณเจอ มรสุมชีวิตระลอกแล้วระลอกเล่าหรือเปล่านะ Surrender นะ แทบที่จะถอดใจแล้ว แทบที่จะยอมแพ้แล้วนะคะ แต่คุณก็ลุกขึ้นสู้ คุณก็พยายามฝ่าฟันปัญหานะคะ จนถึงวันนี้จะว่าธนูคุณแกร่งขึ้นมากๆนะคะ Spiritual Blessing นะคะ คุณได้พัฒนาตัวตนของคุณจิตใจที่เข้มแข็งของคุณอย่างมากมายนะ ธนูในวันนี้อาจจะไม่เหมือนกับธนูคนเดิมอีกแล้วก็ได้นะคะ คุณผ่านอะไรมาเยอะมากๆนะคะ อืม แล้วสิ่งเหล่านี้นะคะ มันหลอมรวมเป็นตัวของชาวธนูเองนะคะ potential นะคะ คุณ นอกจากจะแกร่งขึ้นมากแล้ว คุณยังเก่งขึ้นมากๆนะคะ หรือคุณได้ดึงศักยภาพในตัวของคุณออกมาใช้ได้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะ หลายคนเหมือนกับ ยิ่งถูกทุบยิ่งแกร่งนะคะ ยิ่งถูกคนอิจฉา คุณยิ่งฮึดสู้นะคะ หรือยิ่งคุณถูกคนเอาเปรียบ คุณยิ่งพยายามหาหนทางที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่ชาวธนูเจอมานะ มันหล่อหล่อหลอมรวมคุณนะคะ ให้คุณได้เป็นคนที่เก่งหัวใจแกร่งมากๆนะคะ แล้วในช่วงเวลาของเดือนสิงหาคมนี้นะคะ น่าจะมีโอกาสดีๆ จังหวะดีๆแล้วนะคะ ที่จะมีที่ยืนให้กับคุณนะคะ ได้แสดงศักยภาพ ได้แสดงความสามารถนะคะ ได้มีโอกาสในการ เอ่อ เป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ ในการสร้างสรรค์ผลงานอะไรบางอย่างนะคะ ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยชื่นชมแล้วก็ยอมรับในผลงานของคุณนะคะ ชาวธนูนะ พลังงานขึ้นมาแล้วนะ ดูกันต่อนะคะ Earth Magic ว้าว มันอาจจะมีเรื่องราวของปาฏิหาริย์ดีๆอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นจังหวะชีวิตที่มันดู ไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะ แต่มันอาจจะมีอะไรที่เหนือความคาดหมายเข้ามาในเรื่องราวของคุณนะคะ บางคนอาจจะเป็นโอกาส เติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ ได้รับโปรเจกต์ได้รับงานใหญ่ๆนะคะ มีโมเมนต์ของปาฏิหาริย์ดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องราวของการรอเงินก้อนใหญ่นะคะ การ เอ่อ มีโชคลาภนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของมีความรักที่ดีนะคะ มีคนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนอะไรบางอย่างนะ เหมือนมีโมเมนต์ปาฏิหาริย์อะไรที่ดีเข้ามาหาคุณนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ Let it go โอ้ คุณเติบโตทางจิตวิญญาณมากๆนะ แล้วอะไรที่มันเคยค้างคาใจคุณอยู่ เคยทุกข์ระทมกับมันนะ อะไรที่เป็นขยะในใจนะ Let it go ปล่อยมันไปแล้วนะคะ ธนูจะเดินไปข้างหน้านะคะ ธนูจะเติบโตต่อไปนะคะ กับชีวิตของคุณนะ อืม ไม่มีใครที่จะเหมือนกับทำร้ายคุณได้อีกแล้วนะคะ เพราะคุณจะไม่ทำร้ายตัวเอง ไม่คิดมาก ไม่กังวลอีกแล้วนะคะ อะไรที่ไม่ดีปล่อยไปนะคะ ให้อภัยกันนะคะ ต่างฝ่ายก็เหมือนกับ ต่างมีชีวิตของตัวเองเดินตามทางของตัวเองแล้วนะ ถ้าเกิดคุณอาจจะมีคู่กรณีกับใครนะคะ มาดูกันต่อนะ อีกหนึ่งใบนะคะ Close Encounter ว้าว ธนูปลดปล่อยตัวเองได้จริงๆนะ โบยบินออกจาก อะไรบางอย่างที่มันขังคุณอยู่นะ ปลดล็อกชีวิตของคุณได้นะคะ บางคนอาจจะเป็นเรื่องของโอกาสในการสร้างผลงานนะ ขึ้นมาโดดเด่นมากๆ หรือบางคนอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเรื่องงานหรือเปลี่ยนงานหรืออะไรบางอย่างนะคะ โบยบินได้แสดงความสามารถที่แท้จริงของคุณอย่างไม่มีขีดจำกัดแล้วนะคะ อย่างไม่มีใครที่สามารถมาเหนี่ยวรั้งนะคะ มาขโมยมาแย่งผลงานของคุณได้อีกแล้วนะคะ ธนูจะ บินต่อไปนะคะ เพราะคุณเชื่อมั่นว่าคุณทำได้นะคะ หรือบางคนเป็นลักษณะของการปลดล็อกอะไรบางอย่างที่คุณกลัว อะไรที่คุณไม่กล้าทำ อะไรที่คุณพยายามท้าทายตัวเองออกมานะ ธนูนะคะ ในสิงหาคมนี้มันอาจจะมีจังหวะชีวิตอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า คุณพร้อมแล้วนะคะ ที่จะทำอะไรด้วยตัวของคุณเองนะคะ เป็นความสำเร็จใหม่ๆ เป็นการท้าทายอะไรบางอย่างนะคะ ที่คุณ เหมือนกับ พร้อมแล้วนะคะ ที่จะไปต่อกับโอกาสตรงนี้นะคะ สิ่งดีๆที่มีเข้ามาโอกาสดีๆ คุณจะคว้ามันเอาไว้นะคะ ไม่เขาเรียกว่าอะไรเดียไม่คิดลบแล้วนะคะ ไม่มองตัวเองว่าเราอาจจะทำไม่ได้แล้วนะ ธนูเหมือนกับ พร้อมนะคะ ไปสู่โลกใบใหม่ พร้อมไปสู่ชีวิตใหม่นะคะ อืม แสดงว่าอาจจะมีเรื่องราวโอกาสจังหวะดีๆที่เข้ามานะคะ ทำให้ธนูได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนะคะ ไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ กับเรื่องราวจากไพ่ทาโร่ค่ะ ขอดูพลังงานใบแรกของชาวธนูหน่อย คุณได้ไพ่ของห้าไม้เท้าค่ะ ราชินีถ้วยนะคะ ลุ้นกันต่อก่อนนะ มีไพ่ของโอ้ราชาถ้วยด้วยนะคะ ราชินีกับราชามาอยู่ติดกันแล้ว หรือบางคนจะมีเรื่องราวของการได้พบกับกัลยาณมิตรที่ดี อู้ Wheel of Fortune นะ อาจจะมีปาฏิหาริย์ดีๆเข้ามาจริงๆนะคะ กงล้อแห่งโชคชะตาขึ้นมา confirm แล้วนะธนู มีไพ่ของแปดถ้วยค่ะ มีไพ่ของ The Moon นะคะ Temperance โอ้ พลังงานของชาวธนูขึ้นมาแล้วนะคะ ไพ่ประจำราศีธนูนะ Temperance นะคะ มีไพ่เก้าถ้วยค่ะ แปดดาบนะคะ มีไพ่ของห้าเหรียญค่ะ มีไพ่ของเก้าดาบนะคะ เก้าเหรียญค่ะ จบด้วยสี่เหรียญนะคะ โอ้ พลังงานของชาวธนูในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ห้าไม้เท้า ห้าเหรียญนะคะ เก้าดาบ แปดดาบนะคะ โอ้ อาจารย์ว่าธนูคุณ อาจจะกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้าง เหนื่อยใจมากๆนะคะ หลายๆคนรอบข้างเนี่ยดูเหมือนไม่ค่อยเข้าใจในตัวตนหรือสิ่งที่คุณพยายามทำอยู่ก็ได้นะ หรือแม้แต่ในที่ทำงานเพื่อนร่วมงานก็อาจจะไม่เข้าใจนะคะ ในสิ่งที่คุณกำลังพยายามทำอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อให้งานมันดี เพื่อให้งานมันสำเร็จมากขึ้นนะคะ หรืออาจจะมองว่าตรงเนี้ย ความคิดเห็นของคุณเนี่ยที่มันไม่เข้าพวกกับเขาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดก็ได้นะคะ คุณก็เลยอาจจะเจอกับความขัดแย้งความเห็นต่างนะคะ ต้องงัดข้อกันนะคะ มันเป็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกมัน มันไม่ราบรื่นซะเลยนะคะ สำหรับชีวิตนะคะ หรือรวมถึงในเรื่องของ บางคนนะคะ เรื่องของการเงินเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายมันมีอะไรที่ เข้าที่เข้ามาเยอะนะคะ หรือก่อนหน้านี้คุณเคยมีปัญหาตัดสินใจผิดพลาดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินการลงทุนอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ ที่อาจจะทำให้ชาวธนูตอนนี้คุณค่อนข้างเครียดมากๆนะคะ อืม บาง บางคนแบบคิดมากนอนไม่ค่อยหลับเลยนะ สิงหาคมนี้ ธนูน่าจะเจอปัญหาอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ บางคนอาจจะทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องชีวิตส่วนตัวนะคะ หรือบางคนเจอเข้าไปในเรื่องของความรักเข้ามาด้วยหรือเปล่านะคะ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ ที่คุณต้องเผชิญอยู่ตอนเนี้ย เหมือนกับ มันค่อนข้างหนักมากๆนะคะ อืม เหมือนบางทีคุณคิดวนไปวนมาอยู่ในอ่างหรือเปล่านะ แปดดาบนะคะ อาจจะด้วยความที่ไม่กล้าที่จะไปขอความช่วยเหลือ ขอคำปรึกษาจากใครหรือเปล่านะ แต่ว่าไพ่ขึ้นมานะคะ ราชินีถ้วย ราชาถ้วย คุณอาจจะต้องลองขอคำปรึกษาจากคนอื่นบ้างนะคะ แล้วชีวิตของคุณเนี่ยมันจะเจอกับทางเลือก มันจะเจอกับทางออกอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่มันจะเข้ามานะ แล้วคุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวคุณได้นะคะ เพราะนั้นอย่า เครียดแล้วอย่าคิดวนลูปอยู่กับตัวเองคนเดียวนะ ต้องหานะคะ ราชาถ้วย ราชินีถ้วย คนที่จะเป็นที่ปรึกษาที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีให้กับคุณนะคะ แล้วคุณจะเจอกับทางออกนะคะ แต่ว่าสุดท้ายนะ จันว่าธนูถึงคุณอาจจะได้ไอเดียดีๆ ความคิดเห็นคำแนะนำดีๆมานะคะ คุณก็ต้องมานั่งตัดสินใจมานั่งครุ่นคิดนะคะ มาเลือกหนทางของตัวเองนะ เพราะว่าพลังงานของชาวธนูมาแล้วนะ Temperance นะคะ โอ้ ธนูเนี่ยคุณเป็นคนที่แบบเป็นราศีของการเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นราศีของการที่ชีวิตบางทีมันไม่ค่อยอยู่นิ่งนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานอะไรขึ้นมาบ่อยๆ บางคนเจอการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานแบบกระทันหันมากๆนะคะ เพราะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดคุณกำลังเจอกับปัญหาอะไรบางอย่างอยู่นะ จะว่าค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจนะคะ มันจะมีทางออกอะไรบางอย่างที่เข้ามานะคะ ที่ทำให้คุณผ่านพ้นนะจากความรู้สึกเศร้ารู้สึกแย่อะไรบางอย่างได้นะคะ เพราะว่า Wheel of Fortune นะคะ กับแปดถ้วยขึ้นมาแล้วนะ ปาฏิหาริย์ดีๆอะไรบางอย่างเนี่ยกำลังจะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ ให้คุณผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคนะคะ แปดถ้วยตรงนี้ได้นะคะ มรสุมร้ายผ่านไปแล้วนะ เรือเล็กออกจากฝั่งได้แล้วนะคะ ธนู อืม หรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของ อาจจะมีโชคลาภได้เงินก้อนใหญ่นะ ได้มรดกนะคะ หรือขายที่ขายทางอะไรได้หรือเปล่านะคะ ทำให้ปัญหาอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการเงินการลงทุนของคุณเนี่ย มันผ่านพ้นไปได้ หรือมีผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาช่วยนะคะ เข้ามาแบบฟุกๆนะคะ บางทีอาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่คุณ อาจจะไม่ได้สนิทด้วยนะคะ อาจจะแค่เคยรู้จักนะคะ ผ่านๆ แต่ว่าเขากลับใจดีช่วยเหลือคุณนะ เพราะว่า Wheel of Fortune น่ะ มันเป็นลักษณะของ มี ปาฏิหาริย์นะคะ จากบุญกุศลที่คุณได้สร้างไว้นะคะ อยู่ดีๆก็มีโอกาสดีๆ จังหวะดีๆ คนดีๆ ที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลชาวธนูนะคะ ให้ผ่านพ้นจากปัญหาตรงนี้ไปได้นะคะ ความเป็นแปดถ้วยตรงนี้นะคะ ใครที่ทำงานประจำนะ จันว่าคุณอาจจะต้องแบบค่อยๆนะคะ พยายามเปิดใจนะคะ เรียนรู้ความแตกต่างนะ บางคนอาจจะใจร้ายกับคุณ แต่ว่าเขาก็อาจจะมีข้อดีกับคุณเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างที่ชาวธนูเจอนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าคุณอาจจะต้องแบบ เหมือนมีพื้นที่ส่วนตัวของคุณเองนะคะ ในการที่จะแบบชาร์จแบตนะ แล้วก็กลับไปเผชิญกับปัญหาอยู่นะคะ เพราะว่าในเรื่องของงานในเรื่องของอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ย อาจารย์ว่าในเดือนเนี้ย การเงินขึ้นมาแล้วนะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมาแล้ว คุณจะสามารถ คือมันปิดท้ายด้วยไพ่ของเก้าเหรียญและสี่เหรียญนะ คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาการเงินของคุณได้นะคะ เรื่องงานเรื่องธุรกิจของคุณเนี่ย สุดท้ายแล้วการงานกลับมาดีกลับมาปังมากๆก็ได้นะคะ เก้าเหรียญสี่เหรียญนะคะ หรือเป็นช่วงเวลาที่ กลับมามีรายได้เป็นกอบเป็นกำมากๆ <laughs> นะคะ มีของขวัญมีอะไรนะ ใครแบบอาจจะไลฟ์สดได้แล้วนะคะ ได้ของขวัญได้อะไรมาค่อนข้างเยอะเลยก็ได้นะคะ พลังงานตรงนี้ อืม หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ กำลังจะคลี่คลายไปได้ด้วยดีนะคะ อืม คุณจะกลับมา control ปัญหาอุปสรรคต่างๆในชีวิตของคุณได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ รวมถึงในเรื่องของ โดยเฉพาะในเรื่องของรายได้ที่มันจะมีเข้ามานะคะ หรือว่าช่วงนี้เก็บเงินได้นะคะ เป็นกอบเป็นกำแล้ว วางแผนการเงินได้ดีแล้วนะคะ การเงินกลับมามั่นคงแล้วนะ ไม่กลับไป เอ่อ ไม่กลับไปสู่ความเสี่ยงอะไรบางอย่างอีกแล้วก็ได้นะ เพราะว่าสี่เหรียญคือไพ่ของ ความแบบ ไม่มีความเสี่ยงในเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะเก็บเงินมากขึ้นนะ สำหรับชาวธนูนะคะ อะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ ปัญหาที่คุณจะแก้ได้ในเดือนสิงหาคมเนี่ย มันค่อนข้างแบบเหมือนผ่านไปได้อย่างยากลำบากมากๆ แต่บทที่มันจะแก้ได้นะคะ Wheel of Fortune อะอยู่ดีก็พลิกผัน อยู่ดีก็เปลี่ยนแปลงไปเหมือนปาฏิหาริย์มากๆนะคะ มันเป็นพลังงานแบบนี้นะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญนะ ราชาถ้วยราชินีถ้วยนะ จะว่าชาวธนูคุณน่าจะมีกัลยาณมิตรที่ดีที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะ ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยนะคะ อาจจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ หรือเป็นหัวหน้าเป็นญาตินะคะ เป็นคนที่คุณนับถือมากๆนะคะ หรือเป็นคนที่ดีมากๆนะคะ ทั้งๆที่เพิ่งเคยรู้จักแต่ว่าก็เข้ามาหยิบยื่นความช่วยเหลือโอกาสดีๆให้กับคุณก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้ หรือในเรื่องราวความรักคนโสดอาจจะได้เจอกับคนที่เข้าใจเห็นใจเข้ามา support ให้กำลังใจคุณนะคะ ว้าว เป็นคู่กันเลยนะ ทั้งราชาถ้วยทั้งราชินีถ้วยนะคะ อืม คนโสดนะ ตำแหน่งคู่ครองความรักมันเป็นไพ่ของเก้าถ้วยนะ อาจจะมีเกณฑ์นะคะ ได้เจอคนถูกใจหรือมันมีคนเข้ามาหลายคนให้คุณได้เลือกนะคะ ค่อยๆเลือกไปก่อนนะคะ ค่อยๆพูดคุยถ้าเกิดรู้สึกว่าเข้าใจกันได้ดีไปด้วยกันได้ดีเหมือนราชาถ้วยราชินีถ้วยตรงนี้นะคะ แสดงว่าคุณน่าจะเจอกับเนื้อคู่แล้วนะคะ คนที่มาเติมเต็มความรักสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยอาจจะกำลังเปลี่ยนแปลงนะคะ จากความไม่เข้าใจกัน จากความรู้สึกเศร้าๆเหงาๆนะคะ หันมาให้ความสนใจ หันมาให้ความสำคัญกันมากขึ้นนะคะ หรือเหมือนกับเปิดเผยตัวตน เปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงในใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ทำให้เราเข้าใจเขาได้ดีมากขึ้น หรือเขาก็เข้าใจเราได้ดีมากยิ่งขึ้นเช่นกันนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ ส่วนใครที่ อยู่ในสถานการณ์ของความรักที่มัน toxic นะคะ ที่แบบแปดดาบอะคุณไม่รู้ว่ามันจะไปต่อยังไงแล้วนะคะ มันดูไม่มีทางไปแล้วนะคะ แปดถ้วยนะคะ คุณจะได้เดินออกมาแล้วนะคะ อืม ออกมามีชีวิตใหม่มีอิสระที่ดีกว่าเดิมนะ สำหรับคนที่มีปัญหาในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพของชาวธนูนะ ขึ้นมามันเป็นห้าไม้เท้าเลยนะคะ อาจารย์ว่าชาวธนูคุณอาจจะ อืม มีปัญหาในเรื่องของกล้ามเนื้อนะคะ หรือขับรถนานนะ ปวดหลังปวดคอบ่าไหล่หรือนั่งนานนะคะ อืม เป็นออฟฟิศซินโดรมหรืออะไรบางอย่างนะคะ อันนี้ต้องระวังไว้นะคะ รวมถึงอาจจะ บางคนมีปัญหาในเรื่องของสายตาในเรื่องของความเครียดนะคะ หรือโรคนอนไม่หลับเพราะคิดมากเพราะวิตกกังวลนะ พอกลางคืนทีไรนะคะ มันแอบรู้สึกแย่รู้สึกเศร้าแอบเครียดแอบกังวลไปหมดนะคะ เพราะนั้นตรงนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของ การมีความรู้สึกเศร้าๆอะไรบางอย่างแฝงอยู่นะ เดือนนี้จะว่าชาวธนูคุณไพ่ขึ้นมาน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคะ พยายามเหมือนกับว่า ส่งกำลังใจให้กับตัวเองนะคะ มองโลกในแง่บวกมากๆ เติมพลังบวกให้กับตัวเองมากๆนะคะ ธนูนะคะ เดือนนี้จะว่าคุณอาจจะต้องการความช่วยเหลือการ support จากใครนะ จะว่า ลองหากัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ที่จะช่วยทำให้คุณกลับมาเข้มแข็งได้ และคุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างได้นะ เพราะธนูเป็นคนที่ฉลาดมีสติปัญญาดีอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดใจเสียกังวลหรือคิดมากจนเกินไปเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเกรงรู้สึกหวาดกลัวจนมันสูญเสียศักยภาพอะไรที่ดี ความเป็นผู้นำของตัวคุณไปนะคะ เพราะฉะนั้นต้องกลับมาสร้างกำลังใจให้กับตนเองมากๆนะคะ ชาวธนู โชคลาภ Wheel of Fortune ขึ้นมาแล้ว เก้าเหรียญขึ้นมาแล้วนะ หลายคนกำลังจะมีโชคดีโชคใหญ่หรือเป็นลักษณะของการขายที่ขายทาง มี เอ่อ เงินก้อนโตได้เข้ามาจากมรดกหรืออสังหาริมทรัพย์อะไรบางอย่างนะคะ อืม โอเค เดี๋ยวมาดูบทสรุปกันต่อนะคะ ให้กับชาวธนูนะคะว่า บทสรุปของชาวธนูในเดือน สิงหาคมนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ราชินีเหรียญค่ะ เจ็ดเหรียญนะคะ เมจิกเชียนค่ะ โอ้โห ราชาเหรียญนะคะธนู บทสรุปของชาวธนูนะเหรียญมาเต็มเลยนะ แสดงว่าสุดท้ายแล้วนะคะ ปัญหาการงานการเงินการลงทุนทำธุรกิจอะไรบางอย่างที่คุณสู้มานะคะกำลังมีในเรื่องของรายได้ที่ดีนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ เนี่ยดูสิความเป็นเมจิกเชียนความฉลาดของคุณนะคะ ความพยายามพลิกแพลงทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ มันทำให้คุณมีรายได้เข้ามาหลายทางนะคะ หรือพลิกสถานการณ์ทางการเงินที่มันนิ่งๆของคุณให้มันมีรายได้เข้ามาเป็นประจำเข้ามาแบบสม่ำเสมอมากๆนะคะ ความเป็นเจ็ดเหรียญตรงนี้นะคะ หรือได้รับความร่วมมือจากลูกค้ารายใหญ่นะคะ เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ มีออเดอร์ใหญ่ๆนะคะ ที่ทำให้คุณสร้างผลกำไรได้มากๆนะคะ ในช่วงเวลาของเดือนสิงหาคมนี้นะคะ หรือบางคนชีวิตพลิกผันอะไรบางอย่างไปเข้าช่องรวยเข้าช่องถูกนะคะ กลายเป็นราชาเหรียญราชินีเหรียญนะคะ หรือพบคนโสดพบรักกับคนที่มีฐานะมั่นคงร่ำรวยหรือเปล่านะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้ รวยทางลัดกันก็ได้นะคะ ชาวธนูนะคะสำหรับคนที่ความรักกำลัง สร้างปาฏิหาริย์ให้กับชีวิตของคุณอยู่นะ ยังไงก็ตามนะจันว่าธนูสู้มาหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ การเงินน่าจะกลับมาดีขึ้นนะคะไพ่สรุปมีแต่ไพ่การเงิน นะ ยังไงก็กลับมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไปนะ เดี๋ยวดวงความรักอาจารย์แปะโป้งไว้ก่อนนะคะ ความรักสามสถานะ เดี๋ยวทำคลิปแยกให้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ